โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่กับช่องเมฆในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ไอ ดี หลักของเรานะ วันนี้เนี่ยก็ได้มีเพิ่ม rate มานะครับทุกคนเป็นเพิ่ม rate ของมูลกับปะนะ เอาจริงมีมีเพิ่ม rate มาแล้วล่ะคือมูลกับปะกับบาวนะ แล้วก็ตอนวันนี้มีอีกตู้หนึ่งก็คือเพิ่ม rate มูลกับปะกับโคนี่วิญญาณนั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดหาบาว เอ้ย <laughs> วันนี้เราจะมาเปิดหามูลกันนะทุกคนนะ ก็วันนี้ผมว่าจะเปิดหยอดเปิดสักห้าสิบตัวนะสำหรับ ไอ ดี หลัก เพราะว่ากบเนี่ยพอปั้นอยู่นะ เออ เพราะว่าได้มาปุ๊บน่ะได้น่าจะปั้นเลยนะ น่าจะปั้นเป็น Hyper Max นะ เออ เพราะว่าไปดูรีวิวมาจากหลายๆช่องเนี่ยก็บอกเลยว่ามูลกับป่าเนี่ยเป็นตัวตึงมากครับทุกคน แบบว่ามันตีทีแบบดุ้งทั้งแผงอะ่ะ แล้วมันก็ตีไกลด้วยนะ เออ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งเลยนะ เป็นแบบยกระดับเลยที่แบบใครบอกมูลกากนะ ตัวนี้ไม่กากนะทุกคน เออ ก็วันนี้จะมาเปิดตามล่างกันนะ แต่จะเปิดแค่ห้าสิบตั๋วพอนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเหลือตั๋วเนี่ยไปเปิดในเดือน collabo เดือนหน้าด้วยนะ ใช่ เพราะว่า collabo เดือนหน้าเนี่ยจะเป็นเดือนที่โหดที่สุดนะ เป็นเดือนที่โหด เป็น collabo ที่โหดที่สุดในปีนี้ เออ ว่างั้นก็ได้นะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกัน เปิดเลยแล้วกันห้าสิบตัวนะ ก็ไอเลขตัวนี้ก็จะเป็นเลขสิบสองนะผม ก็คือเปิดสิบครั้งนะฮะ ไป ขอมูลกับปะหน่อยจะได้ปั้นนะ Hyper Max เลยแหละ เอามาแทน เอามาแทนไอ้นี่เลย อ่าไทโย เอามาแทนไทโยเลยทุกคน ไม่ได้ครับผม ไม่เป็นไร ยังยังได้ยังได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เปิดแค่ห้าสิบตัวพอนะ อืม ก็จะเปิดช้าๆหน่อยนะ เพราะว่าตั๋วเราก็ไม่ได้เปิดเยอะเนาะ ก็เลยไม่อยากให้คลิปมันสั้นนะ ก็เลยจะไม่กด skip ละกันนะครับผม ไป ขอมูลกับปะหน่อยเว้ย จี เอ็ม มา มูลกับปะ อือหือ ใบเหลือง เดี๋ยวเราขอดู rate ก่อนนะทุกคนว่าอัตรา drop มันเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เยอะอยู่นะทุกคน เปิดประมาณหนึ่งร้อยครั้งเนี่ย ก็จะได้ประมาณหนึ่งตัวนะ เออ มันจริงหรือเปล่าวะ ก็แล้วแต่ดวงนะทุกคนนะ มา อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้ววะ รอบที่สามหรือสี่นี่แหละ อินเดียแดง rate ไม่ค่อยดีเลยว่ะทุกคน น่าจะรอบที่สี่นะ อันนี้รอบที่ห้านะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี ป้ายเหลืองผมเปิดไปอีกห้าสิบตัวนะไม่ได้อะไรเลยครับผม แล้วก็ ไอ ดี รองเปิดไปแค่สิบตัวพอนะก็ไม่ได้นะแล้วก็จะไม่เปิดอีกแล้วนะเพราะว่า เราจะไปรอโคราโบน่ากันนะครับผม ทุก ไอ ดี เลยนะจะไปรอถล่มทีเดียวเลยโคราโบน่าเลยนะครับ ส่วน ไอ ดี นี้หยอดแค่ห้าสิบตัวนะแล้วก็จะเก็บตั๋วจากดาวตกนะครับแล้วก็ ดาวตกแล้วก็อะไรกิจกรรมใหม่ลูกเต๋าใช่ไหมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่ง ก็คือเขาวงกตน่าจะไม่ได้ตั๋วปะเขาวงกตผมไม่แน่ใจนะ อีกสี่รอบสุดท้ายครับผม ตอนนี้คลิปกี่นาทีแล้วโอ้โหสามนาทีคลิปนี้น่าจะสั้นมากๆเลยนะอาจจะ ต้อง พี วี พี ให้ดูนะจะได้แบบ ไม่นี่เกินไปเนาะไม่เหงาเกินไปคลิปไม่สั้นเกิน แต่ตอนนี้คือเจ็ดดาวล้วนเลยครับ ไม่ได้แปดดาวเลยนะ มาหน่อยครับมูน มา พีมาดอนน่า ขออนุญาตไปดูหน่อยครับว่าเราเปิดได้เจ็ดดาวมากี่ตัวนะ อืมเจ็ดดาวล้วนเลย <laughs> โอ้โห เจ็ดดาวล้วนๆเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็เดินทางมาที่ห้าสิบตัวแต่ว่าเป็นห้าสิบตัวที่เปิดมาตอนแรกก็ได้มาสี่สิบตัวนะ อีกสิบตัวสุดท้ายนะครับผม สิบตัวท้าย เราก็จะหยอดแค่นี้นะครับเราก็ไม่ต้องไปหยอดเยอะนะสำหรับแสงมืดเพราะว่าเดี๋ยวมันก็วนกลับมาอีกนะอืม รอแบบรอมันวนกลับมาก็เปิดก็ได้นะ รอบท้าย สำหรับมูล ห้าสิบตัว มาเลยมูลกระปะลูกพ่ออืมใบแดง มันกำลังบอกให้ผมพอหรือเปล่าโอ้ยผมเปิดผิดตู้ผิดผิดตู้ด้วยนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราแลกตั๋วจากร้านค้าไม้มาสักหน่อยนะ อ่ะไหนๆก็ได้ตั๋วเศษมาแล้วเดี๋ยวเราเปิดอีกสักรอบแล้วกันนะ <laughs> รอบสุดท้ายไม่มีอยู่จริงจริงๆนะ อ่ะอีกสักรอบไปรอบท้ายนี่รอบท้ายจริงแล้ว ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมรอโคลโบเดือนหน้านะ โอเคไดโนเสาร์ ไว้ก่อนเลยไดโนเสาร์ ก็เออมันรีลีกแล้วนี่หว่าสำหรับ พี วี พี ก็ไม่ได้เล่นให้ดูนะเพราะว่ามันรีลีกอยู่โอ้โหจบแล้ว อดเลย ไม่มีอะไรเลยอะ ยังไงดีทุกคนโอ้โหแล้วมันค้างอย่างนี้ เฮ้ยน้องพอแล้ว พอแล้วน้อง อีกสักหน่อยไหม แม่งเอ้ยกิเลสมันเข้าครอบงำนะ อีกสักหน่อยแล้วกันเอาให้เหลือสัก เอาจนกว่าผมจะพอใจแล้วกันอ่ะ โหไม่มีอยู่จริงจริงครับห้าสิบตั๋วตั๋วท้ายไม่มีอยู่จริง <laughs> ไม่มีอยู่จริงในช่องเมฆนะสคริปต์บ้างดิ นักข่าวอ่ะมูลเริ่มมาแล้วผมว่ารอบต่อไปน่าจะต้องมามูลมา อันนี้รอบท้าย อีกรอบไป เดี๋ยวเราจะติดลมกันเกินนะ พอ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 ละ มูนมา พอ อันนี้พอของจริงนะทุกคน ก็เปิดไปทั้งหมดกี่ตัวปะห้าคูณสิบเจ็ดอะเป็นเท่าไหร่ห้าเจ็ดสามห้าอ่าเป็นว่าไม่ถึงร้อยอ่ะ เออ พอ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 ละ <laughs> ตัวก็มีอยู่ร้อยหกสิบนะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันเดือนหน้านะครับผม แล้วก็ เพชรรูบี้นะ มีอยู่ หกพันแปดร้อย แล้วนะผม สามารถเปิดการันตีได้แล้วนะ แต่ผมจะไปเปิดเดือนหน้าเหมือนกันนะครับผม รอติดตามได้เลยนะว่า ไอ ดี หลักเดือนหน้านะ จะเปิดได้ลั่นๆหรือเปล่านะผม ตอนนี้อัปเดต ไอ ดี หลักดีกว่า เออ มันไม่มีอะไรแล้วอะตอนนี้กี่นาที หกนาทีอะพูด พูดให้มันถึงสิบนาทีแล้วกัน ก็อัปเดต ไอ ดี หลักหน่อยละกันนะครับผม ตอนนี้ก็ทีมประมาณนี้เลยนะ อ่ะ แล้วดูกบนะ กบก็ กบฟ้านะผมมีอยู่ที่ สิบหก ตัวนะ ส่วนกบ hyper นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ ตัวนะ คือพอปั้นแสงมืดได้เลยนะ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้ไง เออ แล้วก็กบเก้าดาวนะครับผม มีอยู่ที่ สาม ตัวนะครับผม เดี๋ยวเดือนนี้อาจจะได้มาตัวหนึ่งใช่ไหม ก็เราจะมาอัพโคนี่สล็อตขึ้นเก้าดาว max กันนะครับผม อืม หรือถ้าเกิดว่าเปิดได้บาว ไม่เปิดมันเปิดไม่ได้หรอก ไม่ใช่บาวดิ มูน เพราะผมจะไม่เปิดแล้ว ถ้าเราไม่เปิดมันก็เท่ากับไม่ได้ เออ ก็เดี๋ยวจะปั้นโคนี่สล็อตนั่นแหละ ขึ้นไปล่างเก้าดาว max นะครับผม อืม เป็นตัวต่อไปนะครับ พี พี ก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ เออ ปิดคลิปเลยแล้วกันนะ ก็สรุปนะครับวันนี้เปิดไม่ได้เลยนะ เปิดไปประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบ เท่าไหร่วะ มันกี่รอบอะเปิดไปสิบเจ็ดรอบ สิบห้าตั๋ว เอ้ย สิบ สิบเจ็ด สิบห้ารอบ เออ เปิดไปสิบห้ารอบ ไม่ได้เลยเลยนะ ไอ ดี นี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็พอนะ เดี๋ยวเก็บไว้เดือนหน้านะ เดือนหน้ารอเจอกัน อาจจะไม่ได้ถึงการันตี แต่ว่าจะเปิดทุ่มหมดสุดตัวแน่นอนนะ เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยอาจจะเก่งนะ ไม่แน่อาจจะเป็นตัววางหยุดห้าตัวใหม่นะ อืม ก็ต้องรอดูนะ ว่าจะเป็นหยุดห้าหรือเปล่านะครับผม แต่เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะ ที่จะได้เป็นหยุดห้าเนาะ ก็รอดูครับผมเดือนหน้า แหมเพิ่งต้นเดือน เพิ่งต้นเดือนนี้เอง เดี๋ยวเราไปพูดถึงเดือนหน้าซะแล้วไง เออ ก็ อืม ว่าแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน นะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม ไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ ก็ไปแล้วครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วกันนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย โอเคครับผมทุกคน หลังจากที่ผ่านไปสองวันนะครับผมก็ได้ไปเปิดนอกรอบมาแล้วนะ ดูว่าผมเปิดไปเท่าไหร่นะทุกคนนะ ผมเปิดไปเยอะมากทุกคน แต่มันไม่ออกสักทีนะ ผมก็เลยไม่ไหวละ เออ คือ คือในท้ายคลิปบอกว่าพอ พอจริงใช่ไหม แต่ มันอดใจไม่ได้จริง <laughs> ตัวมันเก่งนะครับ กับปะนะ ก็ ก็เปิดไปนั่นแหละ เปิดไปเรื่อย สุดท้ายไม่ได้ ไม่ได้จริงทุกคน ออกยากมาก ผมก็เลย เออ อันนี้ไม่เปิดจริงๆแล้ว คือไม่เปิดจริงๆแล้ว จะ จะดอกไปโคลาโบแล้วทุกคน เพราะว่าโคลาโบหน้าน่าจะเก่งนะ เออ เหลือเหลือตั๋วกันบ้างนะ เออ อ่ะ ก่อน ก่อนไปส่งท้ายนะ ส่งท้ายจริงๆ อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วผมจะไม่สุ่มแล้วนะทุกคน คือไม่ไหวจริง ออก ออกยากมาก แล้วผม แล้วผมจะต้องเหลือไว้โคลาโบด้วยนะ เออ พอละ สุ่มไปเยอะมาก ดูดิ คือเรทมันแย่มากทุกคน ดู ผมสุ่มไปสามสิบกว่ารอบนะ อืม แย่จริง เดี๋ยวไปดูพี่ พี่ทีเคเรนเจอร์นะ ที่สุ่มไปประมาณห้าร้อยตัวก็ไม่ออกนะ คือเรทแย่จัดเลยมันออกยากมากนะ บางคนออกก็ออกดีจริงๆนะ บางคนไม่ออกก็ไม่ออกเลยนะ ซึ่งของผมเนี่ยก็ไม่ออกนะครับ เออ ก็ไปรอ ไปรอเดือนหน้า เออ เดี๋ยวรอมันวนกลับมาใหม่นะ ไม่แน่ว่าอาจจะมาในธาตุยอดนิยมหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเพิ่งมาเดือนนี้ อาจ อาจจะไม่ได้มาก็ได้ เออ อาจจะต้องไปรอโคตรมืดนะครับ อืม แต่ที่รู้คือตัวนี้เก่งนะ ตัวนี้เก่ง เพราะว่า มันไม่ต้องพึ่งเกียร์โดนแน่นอน มันก็โหดนะ เพราะว่ามันตี มันตีธรรมดาเนาะ อืม มันไม่ต้องไม่ต้องใช้ skill นะครับ อืม ถือว่าเก่งมาก ก็ใครอยากเปิดก็เปิดได้นะครับ ผมไม่ไหวจริง <laughs> ผมไม่ไหวจริงว่าผมเปิดไปเกือบจะสองร้อยกว่าตั๋วแล้วครับ ไม่ไหวเลย ดูจากต้นคลิปนะ กี่ตั๋ว แล้วดูตอนนี้ไม่เหลือเลยครับ <laughs> เออ ก็เก็บไว้ดีกว่านะ เก็บไว้รอโคลาโบหน้านะครับ โอเค ก็ไปจริงแล้วทุกคนเจอกันครับผม โคลาโบหน้า ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูแล้วกัน อาจจะเป็นเปิดดาวตกหรือเปล่า หรืออะไรก็ไม่แน่เหมือนกัน อืม ก็รอดูแล้วกันนะทุกคน คลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยนะ เพราะงอม งอมจัดเลย คือผมไม่ได้ตัดคลิปเลยเนี่ย คือเพราะงอมเว้ย เปิดไม่ได้แม่งงอมจัดเลยนะ <laughs> โอเคทุกคนไปละไปละ เจอกันครับ